ต้นเหตุมันมันดอกเบี้ย ของ ธนาคารกลางเนี่ยมันสูง มันก็เลยทำให้ ระบบเนี่ยมันแย่ลงไปหมดนะคนมาบอกโอ้รัฐบาลจะใช้จ่ายเยอะแยะเลยนะ แบงก์ชาติจะต้องเหยียบเบรกไว้นะคนหนึ่งเหยียบคันเร่งอีกคนเหยียบเบรกประเทศไม่ไปไหนทีนี้ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ยัง เพิ่งเจริญเติบโตขึ้นมายังเป็นเด็กอยู่ ควรกำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อให้สูงหน่อย ประเทศจะได้เจริญ ไม่ใช่ขายของไม่มีกำไร กรอบคิดที่บอกให้คอยมาขัดกันเนี่ยไม่ถูกอะ ไม่ถูกผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาคิดอย่างนั้น ไม่ว่าแบงก์ชาติก็ดีรัฐบาลก็ดีคุณมีหน้าที่สองเรื่อง คือสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วสร้างการจ้างงาน ให้จ้างงานเยอะๆแล้วเงินเงินค่าจ้างขึ้นเร็วๆอ่ะ สร้างความอยู่ดีกินดีให้ประชาชนอ่ะ คือคือแบงก์ชาติ ขึ้นในช่วงไม่ใช่เฉพาะปีนี้นะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ประมาณสิบปีที่ผ่านมา ดอกเบี้ยแบงก์ชาติสูงเกินไป ทำให้เงินเฟ้อต่ำเกินไปแล้วก็ค่าเงินบาทแข็งเกินไป ทำให้เศรษฐกิจไม่เจริญเติบโต แต่นี้มันก็มาส่งถึงแบงก์พาณิชย์ที่ว่าพอดอกเบี้ยสูงเกินไปเขาก็ไม่ต้องปล่อยกู้ใครมาก เงินส่วนของเงินทุนเนี่ย เขามีเยอะ แต่สัดส่วนปล่อยกู้ต่อเงินทุนเนี่ย มันมันไม่เยอะมันต่ำอะนะเพราะนั้นปล่อยกู้ประมาณสัก ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนก็ ก็ก็เกือบจะพอละรวมเงินฝากที่ฝากเข้ามาด้วยนะ มันก็ การที่ดอกเบี้ยสูงเนี่ยมันก็ทำให้ มีภาพเห็นชัดเจนขึ้นมาว่าอ้าวโอ้ทำไมคุณกำไรทั้ง สองแสนสองหมื่น ล้านทั้งที่คนอื่นเนี่ย แทบเอาตัวไม่รอดหมดเลยเนี่ย เพราะนั้นพอแบงก์ชาติดอกเบี้ยสูงแบงก์พาณิชย์ก็สูงไปด้วยนะ คือส่วนต่างของแบงก์ พาณิชย์ในแง่ให้กู้กับ กับเงินฝากเนี่ยมันต่างกันเยอะผมไม่ดูค่าเฉลี่ยนะฮะ เอ่อ รับฝากเงินก็ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของประมาณ แปดเก้า แบงก์เนี่ย แล้วก็ เวลาปล่อยกู้อ่ะเรียกว่าให้ลูกค้าชั้นดี เอ็ม อาร์ อาร์ เนี่ยนะ ก็ เจ็ดจุดห้า ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่นี้ ไอเราไปกู้ต้องบวกอีก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ก็เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะเพราะนั้นส่วนต่างอ่ะ นะ ที่เรียกว่าสเปรดอ่ะบางคนเรียกว่านิมอ่ะ นะครับ เอ่อก็ ก็มากเกินไป มันก็เลยทำให้กำไรสูง ทีนี้มีบางคนก็บอกว่า โอ้ถ้าเอาไอ้กำไร สองแสนสองหมื่น ล้านไปหารด้วยส่วนลงทุนเนี่ยมันตามตอนนี้มันต่ำก็ใช่แล้วคุณคุณปล่อยกู้น้อยเกินไปอ่ะนะฮะทีนี้มันก็มีลักษณะว่าระบบสถาบันการเงินทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มัน ผมว่าค่อนข้างผูกขาดนะ แล้วก็พอแบงก์ชาติ ขึ้นดอกเบี้ยมาแปดครั้งแล้วเนี่ย จาก ศูนย์จุดสองห้า มาเป็น สองจุดห้า เนี่ยนะ เขาก็ ขึ้นดอกเบี้ยเงินให้ กู้ เยอะๆดอกเบี้ยเงินฝากขึ้นนิดหน่อย นะอันนี้เลยต้องแก้ไข คือคือมันมีปัญหาตั้งแต่แบงก์ชาติ ทำดอกเบี้ยสูงทำเพื่อทำให้เงินเฟ้อต่ำๆจนติดลบแล้ว แล้วก็ทำให้ค่าเงินแข็งละประเทศก็ไม่ค่อยเจริญเติบโต คนที่อยู่ในธุรกิจอื่นๆที่กู้แบงก์ทั้งหลายเนี่ย รายได้น้อย แต่จ่ายดอกเบี้ยเยอะไงก็เอาก็มันก็เป็นภาพที่เห็นชัดเจนว่า มันดูแล้วไม่เคยไม่เคยไม่เคยยุติธรรม ทางออกของเรื่องนี้มันก็มีอยู่ มันอยู่ที่แบงก์ชาติหมดเลยมี มีคณะคณะกรรมการให้นโยบายทางการเงิน เรียกว่าดอกเบี้ยควรจะเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วมันมีอีกคณะกรรมการหนึ่งนะคณะกรรมการสถาบันการเงิน นะฮะสถาบันการเงิน คือควบคุมดูแล สถาบันการเงินส่วนใหญ่ก็เป็นแบงก์พาณิชย์เนี่ยนะ ดังนั้น ความเห็นผมนะควรแยก ออกมาเป็นสองสถาบัน เพราะว่าการควบคุมสถาบันการเงินเนี่ยมันเป็นการออกกฎระเบียบตรวจสอบบัญชีใช่ไหม เป็นเรื่องรายละเอียดเรียกว่าระดับระดับไมโครอ่ะ นะฮะ น่าจะมาออกมาเป็นอีกสถาบันหนึ่ง นะฮะแล้วก็มีอีกสถาบันหนึ่งที่ว่า ให้การกำหนดดอกเบี้ยควรจะเท่าไหร่เหมาะสมเนี่ยนะ เพื่อให้อัตราเงินเฟ้อกับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย มันไม่ ไม่ไม่มีปัญหาคือไม่ใช่เงินเฟ้อน้อยเกินไปหรืออัตราแลกเปลี่ยนแข็งเกินไปเนี่ย ไม่เป็นอีกหน่วยงานหนึ่ง แล้วคุมคนละคนกัน เหตุผลก็คือว่าไอ้ไอ้ไอ้การคุมเงินเฟ้อคุมอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันต้องใช้ ปรัชญาความคิด ทางด้านการบริหารระบบเศรษฐกิจนะที่เรียกว่า macroeconomic เนี่ย แต่ว่าการคุมสถาบันการเงินเนี่ยมันใช้ปรัชญาความคิด ทางด้านการบริหารบริษัท นะฮะคือบริหารตัวเองนะฮะ ว่า สถาบันเหล่านี้จะทำตามกฎระเบียบยังไงดีเนี่ยแต่นี้ถ้าเอาสองอันมารวมกันเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่ จะทำให้คนคุมเนี่ย ไปกังวลกับสถาบันการเงินเหล่านี้ซึ่งเป็นงานใหญ่มากๆนะเป็นงานที่ไปตรวจบัญชีเนี่ยแบงก์ชาติเป็นคนไปตรวจบัญชีแบงก์เหล่านี้นะ กับการ ที่คิดถึงเรื่องปรัชญาองค์รวมว่า จะกำหนดดอกเบี้ยเท่าไหร่ดีอันนี้เป็นงานงานกว้างๆงานที่จะต้องมี มีความรู้เชี่ยวชาญ นะฮะของอันเนี่ยแต่นี้พอมาถึงตรงนี้น่ะก็มีปัญหาต่อมาว่าการบริหารประเทศเนี่ยมีรัฐบาลที่เขาเลือกตั้งมาอยู่ เขามีนโยบาย ทั้งคุมสถาบันการเงินก็ดีหรือคุม นโยบายการเงินก็ดี ก็ควรมีนโยบายที่สอดคล้องกัน ความจริงคุมสถาบันการเงินเนี่ยมันไม่ค่อยเกี่ยวนโยบายเท่าไหร่หรอกเหมือนไปตรวจสอบบัญชีอ่ะให้ตามทำตามกฎระเบียบนะ แต่ว่าการคุมนโยบายการเงินเนี่ย มีหลายคนออกมาพูดว่ามันจะต้อง จะต้อง คอย คอยประมาณไม่ให้ใครทำอะไรเกินไป นะฮะ เหมือนกับให้คอยขัดแย้งกันน่ะ นะ แต่ในหลายประเทศนี้เขาไม่ทำอย่างนั้น ในหลายประเทศนี้หน่วยงานต่างๆ ที่ ที่แต่งตั้งมาง่ายๆ คุณต้องทำตามนโยบายของของประเทศแต่วิธีการทำของคุณเนี่ย มันก็ เขาก็ปล่อยให้คุณทำแต่ดูเป้าหมายแล้วเนี่ย จะต้องได้ตามนั้น อันเนี้ยก็ปรากฏว่า หลายคนออกมาให้คิดว่าให้มัน ให้มันพยายามอะไรนะ ดึงกันไป นะฮะอย่างเช่นตอนนี้มีคนมาบอกโอ้รัฐบาลจะใช้จ่ายเยอะแยะเลยนะ แบงก์ชาติจะต้อง เขาเรียกอะไรเหยียบเหยียบคันเร่งอะนะ แบงก์ชาติจะต้องเหยียบเบรกไว้อะนะคนหนึ่งเหยียบคันเร่งอีกคนเหยียบเบรกประเทศไม่ไปไหน ประเทศไม่ไปไหนมาสิบปีแล้วนะไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลใหม่นี่นะ อยากจะเรียนตรงๆว่าท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านไม่รู้นะ ว่าทำไม ชาติไม่เคยเจริญเติบโตอ่ะเพราะอะไร ใช่ไหม แล้วคนก็ไปต่อว่าท่านหมดเลย หาว่าปฏิวัติมามั่งหาว่ามีมีความรู้มั่งแต่จริงๆแล้วเป็นผลมาจากดอกเบี้ยที่สูงเกินไป กับอัตราแลกเปลี่ยนที่แข็งค่าเกินไป นะฮะมันก็เป็นอย่างนี้แต่คนต่อว่าพลเอกประยุทธ์นะไม่ได้ต่อว่าหน่วยงานนั้น ทีนี้ผมผมเสนอกันแล้วกันว่าเป็นอย่างนี้ก็คือว่า เมื่อแยก องค์กรที่ดูแลกำกับ ระดับมหภาคเนี่ยนโยบายการเงินออกมาแล้ว รัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็ให้ไป ตกลงร่วมกันกับผู้ว่าแบงก์ชาตินี่ตามกฎหมายแบงก์ชาติเลยนะ ว่าจะกำหนด เป้าหมายเงินเฟ้อเท่าไหร่ เป้าหมายเงินเฟ้อภาษาอังกฤษเรียกว่า inflation targeting ทีนี้ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ยัง เพิ่งเจริญเติบโตขึ้นมายังเป็นเด็กอยู่ ควรกำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อให้สูงหน่อย ประเทศจะได้เจริญ ไม่ใช่ขายของไม่มีกำไร ต้นเหตุมันมันดอกเบี้ย ของ ธนาคารกลางเนี่ยมันสูง ธนาคารธนาคารกลางก็เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลนะ มันสูง มันก็เลยทำให้ ระบบเนี่ยมันแย่ลงไปหมดนะ อยู่ที่ดอกเบี้ย คือกรรมการนโยบายการเงิน ที่ ที่ คิด ตรงกันข้ามกับรัฐบาล ที่คิดว่าจะ ทำให้ ระบบการเงิน มันมั่นคงมีเสถียรภาพไง แล้วก็คิดว่ากลัวเงินทุนไหลออกดอกเบี้ยต่างประเทศยังสูงกว่าเราเลย คือคือการบริหารเศรษฐกิจมันไม่ไม่มีความจำเป็นต้องไปดูเงินทุนไหลออกไหลเข้าเลยเพราะว่าเงินทุนเหล่านี้ เป็นเงินทุนระยะสั้นแล้วก็เข้ามาเก็งกำไร เมื่อเขาได้กำไรเขาก็เอาออกไป นะมันแล้วตอนเขาเข้ามาซื้อหุ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตใครดีขึ้นนะ เพราะหุ้นเป็นของที่มีอยู่แล้วเขาซื้อหุ้นเขาก็ได้กำไรกันไป หรืออาจจะขาดทุนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหน้าที่การบริหารระบบเศรษฐกิจของ ของ นโยบายการคลังซึ่งดูแลโดยกระทรวงการคลังเนี่ย หรือนโยบายอัตราดอกเบี้ยอัตราแลกเปลี่ยน นะครับ เป็นหน้าที่รัฐบาล จะต้องทำให้สอดคล้องกันไม่ใช่ขัดกัน กรอบคิดที่บอกให้คอยมาขัดกันเนี่ยไม่ถูกอะ ไม่ถูกผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาคิดอย่างนั้น นะฮะ คือในในประเทศในเอเชียทั้งหมดแล้วเนี่ยจีนเนี่ยเอาง่ายๆ ท่านสีจิ้นผิง จะต้องไปทะเลาะกับผู้ว่าแบงก์ชาติไหม ใช่ไหม ท่านจีนเขาก็บอกว่าผมมีเป้าหมายอย่างนี้ให้ประเทศเจริญเติบโตอย่างนี้คุณก็เป็นข้าราชการคนหนึ่ง คุณก็พยายามทำให้มันได้อันนี้ไม่ใช่คุณทำตรงกันข้ามอ่ะ แล้วแล้วผมจะบรรลุเป้าหมายได้ยังไง ลีเซนหลงสิงคโปร์ก็ ทำแบบเดียวกัน นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลมีนโยบายให้เศรษฐกิจเจริญเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นพยากรณ์มาเป็นแถวเลยว่าปีปีหน้าจะโต สามเปอร์เซ็นต์ คุณคุณคิดอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ แล้วเครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องมือนโยบายการคลังเนี่ย ที่จะไปใช้เนี่ย มันมีผลต่อระบบเศรษฐกิจน้อยที่สุดเลยนะ ผลมากที่สุดน่ะ เขียนอยู่ในหนังสือทฤษฎีบ่อปลา ก็คืออัตราแลกเปลี่ยน รองลงมาก็คืออัตราดอกเบี้ย แล้วนโยบายการคลังเนี่ยไปเพราะว่าไปเหมือนเหมือนก็ไปเอาเงินจากระบบเศรษฐกิจณตรงนี้มาจ่ายตรงนี้ เงินโดยรวมมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอ่ะ แม้แม้ไปกู้ก็ตามนะ ถ้า ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ปล่อยให้ปริมาณเงิน เพิ่มขึ้นอ่ะ ก็เหมือนในในบ่อปลาเนี่ยนะรัฐบาลก็ เก็บภาษีไม่พอก็ไปยืมเงินตรงนี้มา ไอ้ไอ้ตรงนี้มันก็แย่ลงไปถูกไหมก็มาใส่ตรงนี้ มาใส่โครงการ Digital Wallet เนี่ย สมมติใส่ไปห้าแสนล้านนะ แล้วก็แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้า นะผลมันหายกันไปหมดเลย แต่เป็นการกระจายรายได้โอนเงินจากคนมีตังมา คนที่มีตังน้อยหน่อยใช่ไหมฮะแต่ว่าเศรษฐกิจโดยรวมอะ ระดับ ปริมาณ สภาพ คล่องอะสภาพคล่องคือปริมาณเงินนะ ซึ่งตอนนี้เอาศัพท์ทางการนี่เขาเรียกว่า เอ็ม สอง อะนะฮะ เอ่อมีประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ล้านล้านบาท สูงกว่า จี ดี พี เล็กน้อย จี ดี พี สิบแปด ล้านล้าน มีคำว่าล้านสองหนนะฮะ ก็ก็มันไม่เพิ่มขึ้นแล้วเศรษฐกิจจะจะโตขึ้นได้ยังไง นะครับการบริหารประเทศต้องมีจินตนาการและความใฝ่ฝัน แล้วผู้นำประเทศก็จะต้องมองมีวิชั่นวิสัยทัศน์ไปข้างหน้า ไม่ใช่มาติดอยู่กับกฎระเบียบตรงนู้นตรงนี้กลัวนั่นกลัวนี่แล้วประเทศไม่เจริญเติบโตมาสิบปีแล้วนะ ตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์ถ้าอันนี้ไม่แก้กับปีหน้าเขาก็เขียนเขียนอยู่ ว่าอย่างดีก็ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วค่าแรงมันจะขึ้นได้ยังไงฮะ คือคือภาพนี้เนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ดีมันทำให้ความเชื่อมั่นต่อ ต่อประเทศอาจจะ มีปัญหา ไอ้ไอ้ไอ้คนที่มาซื้อหุ้นในตลาดหุ้นมันก็มันก็ไม่มามันก็ทิ้งไปเรื่อยๆหุ้นไทยถึงไม่ขึ้นไง นะแต่ว่าถ้า เราประกาศนโยบายให้สอดคล้องกันนะ หุ้นมันจะกลับมาขึ้นทันทีเลยนะ ที่ทุกวันนี้ ที่ ที่นักการเงินน่ะ คนดูแลหุ้นเนี่ย เขาไปผลักดัน แบงก์ชาติให้ทำดอกเบี้ยสูงๆเพื่อแล้วก็มีทฤษฎีเป็นแบบ เป็นแบบระดับย่อยนะเป็นไมโครเนี่ยพอดอกเบี้ยสูงคนก็จะเอาเงินเข้ามา มามาฝากคุณก็ได้ดอกเบี้ยมากกว่าที่อื่นใช่ไหม นะพอดอกเบี้ยมันจะสูงได้ก็ต่อเมื่อแบงก์ชาติไปลดปริมาณเงินคือแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยนั่น แล้วพอดอกเบี้ยสูงก็ทำให้อัตราแลกเปลี่ยนแข็งใช่ไหม คนก็บอกว่าโอ้เมื่อไหร่อัตราแลกเปลี่ยนแข็งค่านี่ตลาดทุนจะดี อันนี้เป็นการพูดผิดหมดเลยอ่ะแล้วที่สำคัญก็คือว่าคุณไม่มีหน้าที่ที่จะไปทำงั้น ไม่ว่าแบงก์ชาติก็ดีรัฐบาลก็ดีคุณมีหน้าที่สองเรื่อง คือสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วสร้างการจ้างงาน ให้จ้างงานเยอะๆแล้วเงินเงินค่าจ้างขึ้นเร็วๆอ่ะ สร้างความอยู่ดีกินดีให้ประชาชนอ่ะ คุณจะเป็นห่วงทำไมว่าคนจะเอาเงินออกเงินเข้าอ่ะใช่ไหมแต่นี้ถ้าพอคุณขึ้นดอกเบี้ยมีครั้งหนึ่งก็ทำอย่างนี้หลายปีมาแล้วตอนนั้นผู้ว่าคนนั้นถูกปลดไปนะสมัยคุณสมหมายคุณตระกูลนู่นอ่ะหลายปีแล้วนะเขาก็ทำอย่างเงี้ยเขาขึ้นดอกเบี้ยสูงเลยนะ ปรากฏว่าชาติล้มละลาย ในที่สุดคนก็ขนเงินออกไปนะ คือคือคนจะเอาเงินเข้ามาในระยะยาวก็ต่อเมื่อชาติคุณมีอนาคต ไม่ใช่คุณตั้งดอกเบี้ยสูง เพราะคุณตั้งดอกเบี้ยสูงชาติมันจะไป ในในอนาคตเขาก็มาเก็งกำไรตอนนี้สิ แล้วในชาติคุณไปก็ขนเงินออกใช่ไหมถ้าคุณทำดอกเบี้ยต่ำลง เงินเฟ้อสูงขึ้นเงินเฟ้อสูงขึ้นผมบอกไปแล้วนะคุณไม่ต่ำกว่าสองเนี่ย ถึงสี่ความจริงสองก็ยังรู้สึกเฟ้อน้อยไปนะ นะคุณก็ คนก็เห็นว่าชาติคุณจะมีอนาคตใช่ไหม แล้วคุณก็ส่งออกได้มากมายเพราะค่าเงินคุณ สี่สิบบาทต่อเหรียญ เขาก็เห็นเห็นว่าคุณจะขายของเยอะแยะเลยนะฮะ แล้วของที่คุณผลิตต้นทุนสามสิบแปดบาทเนี่ยคุณขายได้เหรียญหนึ่งแล้ว เดิมต้นทุนสามสิบแปดบาทแต่ว่า ไอ้ไอ้ไอ้เวลาแลกเงินอ่ะ มันแลกได้สามสิบสี่บาทคุณขาดทุนสี่บาทอ่ะสมมติของชิ้นหนึ่งคุณขายอย่างนั้นนะ ก็แบบเดียวกันนะ อันเนี้ยมันจะต้องเป็นนโยบายที่สอดคล้องกันไม่ใช่คานกันแนวความคิดเรื่องคานนโยบายกัน ไม่ถูก คือคานนโยบายเนี่ยมันเป็นแนวความคิดเดิมเขามองว่านักการเมืองจะเข้ามาโกงหมดเลย เพราะนักการเมืองทำอะไรเดี๋ยวจะคอร์รัปชันจะโกงหมดจะใช้จ่ายเกินตัวเอาเงินเข้ากระเป๋า เออถ้าถ้าถ้าแนวความคิดแบบนั้นด้านนี้ก็ก็ไปคาน แต่ว่าถ้าแนวความคิดแบบแบบใหม่ ร่วมกันสร้างประเทศนะ แล้วถ้าท่านแนวความคิดว่านักการเมืองจะโกงหมดคุณไปเลือกนักการเมืองที่โกงเข้ามาทำไม ใช่ไหมฮะก็เป็นเป็นลักษณะอย่างนี้ นะ คือกฎหมายปัจจุบันเขาปลดผู้ว่าไม่ได้ง่ายๆหรอกเพราะว่ามีการไปเปลี่ยน ไปเขียนกฎหมายไงว่า ผู้ว่าจะต้องทำผิดอย่างร้ายแรงเช่นไปยิงคนตายหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เขามีเขาเรียกเขามีแมนเดตอันนี้มั่งจากกลุ่มอนุรักษ์อะว่าคุณทำอย่างนี้ฮะ แล้วแล้วถ้าทำอย่างเงี้ยคือระบบเศรษฐกิจไม่มีวันเป็นฟองสบู่ เหตุผลก็คือปริมาณเงินมันน้อยกว่าขอบบ่อตั้งเยอะมันไม่มีวันล้นหรอก แต่แต่ให้ผมทำทำอย่างนี้นะถ้าให้ผมทำนะ ผม ผมก็จะ เซ็นสัญญา กับผู้ว่าแบงก์ชาติตามกฎหมายแบงก์ชาติ ว่าต่อไปนี้นะ ให้ ขอบเขตเงินเฟ้อ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูเงินเฟ้อ สามเดือนหลังนี่นะไม่ใช่ดูทั้งปีเงินเฟ้อเนี่ยมันดูไปข้างหน้านะมันไม่ได้ไปเฉลี่ยมันนานมาแล้วมันเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วไปดูไปทำไม นะเงินเฟ้อสามเดือนเนี่ย เฉลี่ยนะ ถ้าต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ คุณรับผิดชอบ หรือว่าถ้ามันเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ โดยไม่ได้มีเหตุการณ์สงครามอะไรที่ไหน แปลว่าคุณปล่อยเงินมามากเกินไปอ่ะ คุณรับผิดชอบ คุณรับผิดชอบคุณคุณคุณแสดงความรับผิดชอบแล้วคุณจะไปขึ้นดอกเบี้ยลงดอกเบี้ยเป็นเรื่องคุณแล้ว คุณจะทำให้อัตราแลกเปลี่ยนแข็งค่าไม่ หรือไงเป็นเรื่องคุณแล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เงินเฟ้อมันต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ คุณรับผิดชอบ เฉลี่ยสามเดือนล่าสุดเนี่ยใช่ไหม อันนี้ผมอันนี้ก็เหมือนนายกพูดไงก็จะไม่เกี่ยวเรื่องดอกเบี้ยก็ไม่เกี่ยวคือคือการตั้งอัตราดอกเบี้ยอัตราแลกเปลี่ยนนะมันเป็นวิธีการ แต่นโยบายเนี่ยก็คือว่าอยากให้เงินเฟ้อมันสูงกว่านี้หน่อย เอ่อคนขายของจะได้ขายได้แล้วราคาขึ้นคนทำงานเงินเดือนจะได้ขึ้น บริษัทจะได้มีกำไรมากขึ้น นะฮะอยากให้เงินบาทอ่อนกว่านี้หน่อย ด้วยการคุณลงดอกเบี้ยเท่านั้นเองนะเงินบาทก็อ่อนลงแล้วนะ ผู้ส่งออกจะได้แบงก์บาทมากขึ้นแม้ได้ดอลลาร์เท่าเดิม พอได้แบงก์บาทมากขึ้นก็ต้องขึ้นค่าแรงใช่ไหม แล้วตัวเองยังได้กำไรแล้วประเทศก็เจริญอ่ะมีปัญหาอะไร